สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็มาชมสามหนุ่มนะครับผม ออกมาอยู่ป่า ด้านหน้านี้ก็จะเป็นพี่นำโชคนะครับผม อยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่เลยนะครับนี่ ทั้งสามเชือกนะครับ อาศัยต้นไม้ต้นนี้นะครับ แล้วก็กอไผ่ด้วยนะครับ พี่นำโชค ตอนนี้เรายังไม่ได้เอาหญ้ามาให้นะครับ เพราะว่า ให้กินหญ้าตามธรรมชาติก่อนนะครับ ด้านนู้นก็งัดกอไผ่แล้วนะครับ พี่โชคทวี กับน้องจอกาจะอยู่ด้านนู้น ตอนนี้กำลังงัดต้นไผ่ลงนะครับ ใช้งางัด จะลงได้หรือเปล่านะครับ มาชมกันนะครับ มาลุ้นด้วยกันนะครับ นี่ใช้งางัดแล้วนะครับ นี่นะครับ เริ่มจะลงแล้วนะครับ สามหนุ่มก็อยู่กันอย่างนี้เลยนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ นี่หักแล้วเรียบร้อยนะครับ มีกอไผ่ด้วยนะครับ ด้านหลังนู้นจะเป็นน้องจอกานะครับ อยู่ฝั่งนู้น ได้ออกกำลังกายนะครับผมงัดเล่นกอไผ่ ได้กินไม้ไผ่ด้วยนะครับ ไม่ยอมให้ไปทางนู้นนะครับ ถ้าไปทางนู้นตรงใบไผ่ตรงยอดจะไปทางน้องจอกานะ จะค่อยๆหักมานะครับหักแล้วก็ดึงมาดึงมานะครับ พี่ใหญ่นี่ฉลาดมากนะครับ พี่โชคทวี เหยียบไปด้วยนะครับ ไม่ให้น้องได้กินด้วยนะ พี่นำโชคนี่ก็อยากกินนะอยากกินด้วย แต่ตัวเองไม่ยอมหักนะครับ นี่กอไผ่ก็ถึงนะครับ ฝั่งนี้ นี่นะครับ ตอนนี้ใบจะไปทางน้องจอกาแล้วนะครับนู่นข้างหลังนู้นนะครับ ข้างหลังเสร็จน้องจอกานะครับ กินอยู่ด้วยกันนะครับผม เอาลงมาแล้วก็ได้กิน ตัวเองไม่ยอมหักลงมานะครับ พี่นำโชคนะครับ ตั้งแต่เช้ามานี่ลงมา2ต้นแล้วนะครับ2ลำแล้วไปดูน้องจอกาครับฝั่งนู้น อันนี้เอาลงหนึ่งนะครับได้หน่อไม้อันใหญ่ๆนะครับ ลงไปหนึ่งแล้วนะครับน้องจอกาเอาลง หนึ่งพี่โชคทวีก็เอาลงอีกหนึ่งนะครับ ส่วนพี่นำโชคยังนะครับยัง กินกอไผ่กันแล้วนะครับ อันนี้ถึงกันนะครับให้อยู่ด้วยกันเลยนะ มันจะลูดกินใบแบบนี้นะครับ มาดูพี่นำโชคครับตัวเองไม่ยอมมาลงนะครับผม ก็จะมีกอไผ่อยู่ต้นนี้นะครับถึงอยู่นะครับ อย่างน้องนะครับดึงมานะครับดึงมา ไม่ให้จอกากินด้วยนะครับเอามาไว้ตัวเองนะครับ พยายามหักนะครับหักให้มาอยู่ตรงที่ตัวเอง เพราะว่าตัวเองเป็นคนเอาลงมานะครับไม่อยากให้น้องกินด้วยนะครับ แบ่งพี่นำโชคด้วยพี่โชคทวีนี่พี่นำโชคยืนมองฝั่งนี้นะ เอาไปกินคนเดียวเลยนะครับ พี่นำโชคก็พยายามนะพยายาม แต่ว่าไม่ถึงนะเอื้อมไม่ถึงนะครับ อีกไม่นานพี่นำโชคก็จะเอาลงมาอีก กินส่วนหญ้าเราก็จะให้ช่วงสายๆนะครับ เราพยายามให้ตอนนี้ให้กินแบบ ใบไผ่กินพวกไม้นะครับ กันไปก่อน อากาศดีมากนะครับวันนี้ลมเย็นสบาย พี่นำโชคจะผูกต้นนี้นะครับผูกต้นใหญ่นะครับต้นนี้ ก็เลยไปไม่ค่อยถึงกอไผ่นะครับเดี๋ยวจะเอาโซ่ออกอีกนะครับ ยังผูกยาวได้อีกอยู่นะครับ เดี๋ยวให้พี่นำโชค เอากอไผ่กอนี้ลงนะครับลง เอาลง ส่วนสองหนุ่มจอกาครับพี่โชคทวีนี้จะผูกไว้กับกอไผ่นะครับ เพราะว่าจะไม่ค่อยเล่นหลักเท่าไหร่นะครับจะไม่ค่อยเล่นหลัก นี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงกลางวันน้องๆมาอยู่ที่สวนหลังบ้านนะครับ ก็มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ไม่ต้องแย่งกันนะครับเดี๋ยวได้นะครับ ได้กินทุกๆเชือกนะครับเดี๋ยวก็จะเอาหญ้ามาให้อยู่นะครับ น้องจอกาตอนนี้กินต้นไผ่เลยนะครับ เป็นหน่อไม้ที่แบบ หน่อไม้ที่เกิดแบบนานแล้วนะครับก็จะเริ่มสูง จะกลายเป็นลำนะครับกลายเป็นลำไผ่แล้วนะครับ แต่ยังกินได้นะครับนี่ดู ยังกินได้อยู่นะครับ เพราะว่ายังไม่แข็งนะครับยังอ่อนๆอยู่ก็จะฉีกกินนะครับ กัดขาดเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะเอาลงอีกหรือเปล่านะครับน้องจอกา น้องจอกาจะอยู่ตรงกลางกอไผ่ พี่นำโชคนะครับฝั่งนี้ พี่นำโชคจะผูกฝั่งนู้นนะครับผูกอีกฝั่งของต้นไม้ใหญ่นะครับ ตอนนี้คุณพ่อก็เอาหญ้ามาแล้วนะครับ มาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเบรกมาให้เลยนะครับ คนละ มาแล้ว ไปดูได้จ้าเลยอย่างนี้ครับผม นี่ก็ เอาหญ้ามาให้นะครับ เดี๋ยวอ้วนได้หน่อไม้อีกแล้วนะครับ นี่เอาหน่อไม้ลงมาอีกหน่อหนึ่งนะครับ โอ้โหเสียงกัดน่าอร่อยมากเลยนะครับ พี่ใหญ่ก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ยังกินใบอยู่ เดี๋ยวก็จะเอาหน่อไม้ลงมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้คุณพ่อก็เอาหญ้ามานะครับหญ้า พี่นำโชคก็รอนะครับรอหญ้าอยู่ ใส่รถเข็นมานะครับรถเข็น หญ้าเนเปียนะครับเนเปีย เอามาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้พี่นำโชคก่อนเพื่อนนะเพราะว่าพี่นำโชคไม่ได้ใบไผ่กับเขานะครับ เดี๋ยวให้ก่อนเพื่อนเลยนะครับ ได้หญ้าแล้วนะครับผม ละอินชัยแล้วนี่ ครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศรวมๆนะครับ มาอยู่ที่สวน ได้ผ่อนคลายกันนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ